เริ่มครับ
เวียสุกลวัฒน์
ก๊อฟอนุวัฒน์
น้ำอภิพัฒน์
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมิกทองระยะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แพ้แล้ว
เอาเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่
อะไร
ขนของไม่ได้ไม่ได้เสียศักดิ์ศรีโอ้ยไม่แพ้ไม่
เออแพ้แพ้
เดี๋ยว
แพ้
มึงมีศักดิ์ศรีเหรอ มาถึงหมากเดี๋ยวก่อนนะ เอามันออกจากช่องเจ็ดไปเลย
เมื่อกี้ไม่มีคนของช่องเจ็ดวันเลยไม่มีสักคน ไม่มี
แม่
เอาใหม่
เอาหมวดใหม่
อยากได้ใหม่ขอแล้วกัน
อยากจะตบกันมากเลยนะครับ
ไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้เชียร์จริง
เดี๋ยว สองมาตรฐานมากเลย มีเปลี่ยนหมวดเปลี่ยนอะไรได้ด้วยเปลี่ยนมึงออกจากสตูไปเลยไหม
เกลียดที่สุด
อ่ะ พร้อมให้บอกชื่อจังหวัดที่ลงท้ายด้วยบุรี เริ่ม
ลบบุรี
กาญจนบุรี อะไร
ปราจีนบุรี
ราชบุรี
สุพรรณบุรี
สิงห์บุรี
อ้า
เอาดิเอาอะไร
แอบ
อะไร
แอบ
สุรินทร์บุรี มันหมดแล้วอ่ะ
ก็เพราะฉะนั้นแพ้วันนี้แพ้
เดี๋ยว อะไร
เฮ้ย
นนทบุรี
นี่ไง ยังมีอีก
นนทบุรี
โอ้ยเยอะเยอะ
เรื่องเยอะกรุงเทพบุรี
เพชรบุรีก็มี
นะ
ชลบุรี
อ่ะ นี่ทีมนี้สองต่อหนึ่งแล้วนะ
แพ้เชียร์อีกแล้ว
เดี๋ยวทีมคนต่อไปเนี่ยจะต้องกู้หน้านะอากาตูลงมาบ้างมากับแพรวามามา
การ์ตูนมาโอ้โห
มาการ์ตูนบ้างนี่
นี่เขาเป็นคนที่มีไหวพริบ.